สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเราจะมาดูข้อมูลล่างกันนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ก็ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ บนออก 246 นะครับ สำหรับบนของเราก็เข้าที่ 10 หน่วยก็คือ 4 นะ เราเน้นไปที่ 0440 ก็ มันมา 46 นะ 246 ก็ถือว่าหลุดไปแต่ก็มีสูตรที่เข้าหลายสูตรนะครับสำหรับข้อมูลบน ก็มีสูตรหลุดบ้างนะครับ แต่ว่าล่างของเรานี่ เข้าเต็มๆเลยท่านผู้ชมนะ แจ็คพอตแตกเลยล่างของเราเข้า 91 เต็มๆเลยนะ ก็หลายท่านโชคดีนะครับ มี FC หลายท่านก็โทรมาก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ บางท่านก็เสียดายนะ ไม่ได้ตามก็มี บางท่านก็ ลืมไม่มีเวลาก็มีก็ ไม่ใช่โชคของเรา ไม่ใช่ดวงของเราก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันงวดนี้มีลุ้นอีกท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีสำหรับ ข้อมูลเลขล่างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ เรามาดูนะครับผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับของข้อมูลล่างกันนะท่านผู้ชมนะ สูตรเด่นสูตรดับเข้าหมดเลยท่านผู้ชมไม่มีหลุดเลย มา 91 เต็มๆผมเน้นให้ 2 ชุดเท่านั้นก็คือ 91 กับ 97 มาที่ 91 ตรงๆเลยนะ ก็มาดูกันนะครับ 10 ล่างเดินดีผมให้ 3 สูตรนะครับชนที่ 049 ตัดดับแล้วเหลือ 9 ตัวเดียวสำหรับหลัก 10 มาเต็มๆเลยก็คือ 9 นะครับ สำหรับหน่วยล่างนี่ผมให้ 4 สูตรนะ ชนที่ 0 1 2 ผมสำรองชน 3 สูตรอีก คือ 3 5 7 9 ท่านผู้ชมก็ตัดดับแล้วนะท่านผู้ชมทั้งดับล่างแล้วก็ดับ 10 หน่วยก็เหลือ เด่น 1 กับ 7 1 กับ 7 ซึ่ง สูตรอื่นๆนั้นมันเด่นพอๆกันเลยนะ 1 กับ 7 เนี่ยหลักหน่วยผมก็เน้นที่ 1 กับ 7 เลยไม่ได้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ สำหรับ ดับ 10 ล่างนะครับ 4 5 8 เอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะครับ 3 5 9 หลักหน่วยก็ผ่านหมดเลยนะครับ นี่เป็นเลขดับดับล่าง 0 2 8 ก็ ผ่านนะท่านผู้ชมก็ปรากฏว่า ผ่านหมดเลยนะ ทีนี้เรามาดู 10 หน่วย 10 ล่างผมให้เน้นที่ 9 ตัวเดียวนะ แจ็คพอตแตกเลยล่างผมเน้น1กับ7ก็มาที่ 91 นะท่านผู้ชมนะเข้าเต็มๆนะเนี่ยครับผมเน้นให้ 91 97 แล้วก็กลับด้วยนะ ผลรางวัลมาที่ 91 นะ 91 เนี่ยครับ มาเต็มๆเลยนะครับ 91 นะครับตรงๆนะ แล้วก็ผมก็มีชอบส่วนตัวนี่เป็นเลขฝันก็ 9496 ก็ไม่มาผมก็ เน้นตามสูตรนะครับอันนี้ก็เสริมให้ใครชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับอันนี้เป็นชอบส่วนตัวส่วนผมนั้นจัดหมดเลยนะของผมนะครับ ก็มาที่ 91 เต็มๆนะ นี่ก็เป็น 10 ล่างงวดนี้แจ็คพอตแตกยินดีกับ FC ประจำที่ตามมานานนะก็หลุดมาหลายงวดก็เข้า1ตัวนี่มา3งวดติดเลยครับงวดนี้มาเต็มๆเลยก็คือ 91 เต็มๆเน้นให้2ชุด91กับ97มา91นะครับ ก็ นี่ก็เป็นผลรางวัลของ งวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดู ข้อมูล10ล่างเดินดีนะท่านผู้ชมนะ10ล่างเดินดีนี่ผมขอแก้นิดนึงนะ งวดนี้ผมใช้5สูตรนะ งวดนี้ผมใช้10ล่างเดินดี5สูตรนะเหตุผลเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ว่าสูตร ยังใช้3สูตรเดิมแรกแล้วก็เพิ่มอีก2สูตรเป็น10ล่างเดินดี5สูตรนะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาเป็นสูตรเก่าของเรานะครับ ชนที่049เต็มๆแต่งวดนี้ผมเพิ่มมาให้อีก2สูตรนะครับ สูตรที่1แสนคูณ2บวก102บวก104บวก9คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก2บวก1บวก1บวก2บวก1นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก46เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ เดินดี23งวดยังไม่หลุดนะสูตรนี้เดินดีมาก23งวดยังไม่หลุดเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณครับ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะ23งวด งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 23 ผลรางวัลออก 91 นะครับ เป็นเลขคี่หมดเลยนะท่านผู้ชม 91 นะ เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์เป๊ะเลยนะ สูตรคู่คี่ผมยังเดินดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาลงให้ FC ได้ชม เพราะว่ามันชอบเพี้ยนท่านผู้ชมก็ เอาแบบนี้แหละนะ ดูสัก 2-3 งวดชื่อว่าเวลาที่เราไม่เอามาลงช่องเนี่ย แต่ว่าผมก็จะมาบอกนะครับว่า มันจะยังเดินอยู่ไหม ขี้ผ่านนะครับ เราให้เด่นที่ 9 0 2 3 4 6 7 นะครับ หลัก 10 นะครับ มาที่ 9 ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 23 สูตรนี้เดินดีนะครับ 23 งวด เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ สูตรนะแสนคูณ2บวก102บวก104บวก9คงที่ แสนก็คือ 9 9 2 18 บวก102 102ก็คือ 1 บวก104 104ก็คือ 2 บวก9คงที่ 2บวก9ได้ 1 8บวก1ได้ 9 9บวก1ได้0นะ เอา0ไปบวก3นะครับ0บวก3ก็ได้ เด่นตัวแรก3 4 6 7 8 0 1นะครับ3 4 6 7 8 0 1 สูตรที่1เด่น3 4 6 7 8 0 1นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2ท่านผู้ชมนะ สูตรที่2ใช้แสน บวกหน่วยล่างคูณ4บวก11บวก104ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1บวก3นะครับ6ตัวนะครับแต้มที่บวกเพิ่มนะ ก็ สูตรนี้ก็ กี่งวดเดี๋ยวนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 10สูตรนี้17งวดท่านผู้ชมนะ17งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณผมใช้สถิติงวดที่ออก32เป็นสถิตินะครับ เรามาดูกันท่านผู้ชมนะแล้วค่อยมาคำนวณนะครับสูตรที่2นี้17งวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่17นะครับผลรางวัลออก91เราให้เด่นที่0 1 2 4 5 6 9ก็มาที่9ตัวท้ายเลยท่านผู้ชมตัวสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสูตร2นะ17งวดนะยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูงวดนี้กัน สูตรแสนบวกหน่วยล่างคูณ4บวก11บวก104แสนก็คือ9บวกหน่วยล่างคูณ4หน่วยล่างก็คือ1 1 4ได้4บวก11นะครับ11ก็คือ8บวก104 104ก็คือ2 8บวก2ได้0 9บวก3ได้4นะครับ ก็เอา3บวก0ก็ได้3เด่นตัวแรกนะเด่นตัวแรก3 4 5 7 4 5 7 8 9 2 8 9 2นะครับ3 4 5 7 8 9 2นี่เป็นสูตรที่2นะท่านผู้ชมนะก็ ผมเชื่อว่าเดินต่อนะครับสูตรนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่3สูตรที่3นะครับใช้สูตร11บวก12คูณ2บวก103บวก1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1บวก3นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก3 2เป็นสถิติงวดแรกนะครับ ก็ เอามาดูสถิตินะครับแล้วก็มาคำนวณสูตรนี้นี่หลุดนะท่านผู้ชมนะงวดที่3 2หลุดจากนั้นก็เดินยาวเลยนะครับ สูตรนี้ก็17งวดนะ17ผลรางวัลออก91เราให้เด่นที่9 0 1 3 4 5 8ก็มาที่9หลัก10ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่17นะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ11บวก12คูณ2บวก103บวก1คงที่11 11ก็คือ8บวก12คูณ2 12ก็คือ6 6 2 12บวก103 103ก็คือ9บวก1คงที่9บวก1ได้0 8บวก2ได้0นะ เด่นตัวแรกนะครับเด่น0 1 2 4 5 6 9 0 1 2 4 5 6 9 นะครับ 0 1 2 4 5 6 9 0 1 2 4 5 6 9 นี่เป็นสูตรที่3นะครับท่านผู้ชมนะสูตรที่3ผมก็เชื่อว่า น่าจะเดินต่อขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ทีนี้ เรามาดูสูตรที่4นะ สูตรที่4สูตรนี้เป็นสูตรที่ก็เป็นสูตรเก่าของเรานั่นแหละแต่ผมพักสูตรไว้นะผมก็มาเพิ่มให้ดูตัวเลขแล้วก็ ผมก็เพิ่มสูตรนี้เข้ามาให้นะครับสูตรหมื่นบวก102คูณ2บวก9คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก28เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ก็22งวดหลุดไป1นะท่านผู้ชมมาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณกัน ผมพักไว้หลังจากเขาหลุดนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ก็กลับมาเดินต่ออีก 3-4 งวดนะ5งวดแล้วผมก็เลยเอาสูตรนี้มาเพิ่มให้เพราะว่าดูตัวเลขแล้วไปในทิศทางเดียวกันนะครับ งวดที่22ผลรางวัลออก91เราให้เด่นที่9 0 2 3 5 6 7ก็มาที่9ถือว่าผ่านนะครับหลุดแล้วก็กลับมาเดินต่ออีก5งวดถือว่า เดินดีใช้ได้นะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะ หมื่น หมื่นก็คือ4บวก102คูณ2 102ก็คือ1 1 2ได้2บวก9คงที่2บวก9ได้1อันนี้ก็ได้4 4บวก1ได้5นะครับเด่นตัวแรกเด่น5 6 8 9 1 5 6 8 9 1 2 3เด่น5 6 8 9 1 2 3นี่เป็นสูตรที่4นะท่านผู้ชมนะสูตร1สูตร2สูตร3เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะครับเป็นสูตรเก่าที่พักไว้แล้วเห็นตัวเลขไปในทิศทางเดียวกันก็เลยเอามาเพิ่มให้นะครับเด่น5 6 8 9 1 2 3นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่ 5 กัน สูตรที่ 5 นะครับ นี่เป็นสูตรที่เพิ่มให้ใหม่อีก 1 สูตรนะครับ สูตร103คูณ3บวก13คูณ4บวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1ย้ำนะนี่เป็น 7 ตัวนะครับ แต้มที่บวกเพิ่มนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 38 เป็นสถิติงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สูตรนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 สูตรนี้16 งวดนะท่านผู้ชม 16 งวดยังไม่หลุดนะ ย้ำ 16 งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติครับ ถือว่าเดินดีใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะ 16 งวดยังไม่หลุดนะ ผลรางวัลออก 91 นะครับ เราให้เด่นที่ 5 7 8 9 1 2 3 ก็มาที่ 9 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ103คูณ3บวก13คูณ4บวก2คงที่103ก็คือ9 9 3 27บวก13คูณ4 13ก็คือ1 1 4ได้4บวก2คงที่4บวก2ได้6อันนี้ได้7 7บวก6ได้3นะครับ เอา3ไปบวก1นะ3ไปบวก1ก็ได้4เด่น4 6 7 8 0 4 6 7 8 0 1 2นะครับ เด่นสูตรที่5นะครับ เด่นสูตรที่5เด่น4 6 7 8 0 1 2 4 6 7 8 0 1 2นะครับ นี่ก็เป็น10ล่างเดินดีนะท่านผู้ชมนะ10ล่างเดินดี ชน5สูตรงวดนี้ผมจะใช้5สูตร ผมมาจับชนให้เลยนะครับ งวดนี้นะ จับชนให้เลยนะ เนี่ยครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ งวดนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ถึง5สูตร แล้วก็เป็นคลิปแรกด้วยนะคุณ ก็ยาวนิดนึงนะ10ล่างชน5สูตรนะ10ล่างเดินดีชน5สูตรของเรา สูตรที่1นะครับ3 4 6 7 8 0 1 สูตรที่2 3 4 5 7 8 9 2 สูตรที่3 0 1 2 4 5 6 9 สูตรที่4 5 6 8 9 1 2 3 สูตรที่5 4 6 7 8 0 1 2 สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา เพราะที่ผ่านมาผมจับชนแค่3สูตรท่านผู้ชมนะ เพราะตัวเลขมันลงตัว งวดนี้สูตรเดิมนะ ชนที่4ตัวเดียวนะ สูตรเนี่ยครับ 1 2 3 ชนกันที่ 4 ตัวเดียวนะ10ล่างนะ เพราะฉะนั้นนี่มันเสี่ยงมากตัวเลข 4 ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะแต่เด่นในระดับ1นะท่านผู้ชม4งวดนี้ผมก็เลย ต้องเพิ่มสูตร4สูตร5เข้ามาเพิ่มสูตร4สูตร5เข้ามานะครับเพื่อความมั่นใจสูงสุดนะเพิ่มสูตร4สูตร5เข้ามาเป็น5สูตร1 2 3เป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาสูตร4สูตร5เพิ่มเข้ามาให้ผมจะใช้5สูตรนะ แต่ถ้าใครชอบสูตรเดิม3งวด3สูตรงวดที่ผ่านมาก็ใช้แค่1 2 3ชน4ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรเดิม3สูตรนะ แต่งวดนี้ผมจะใช้5สูตรสูตรเก่า3สูตรสูตรใหม่2สูตรเรามาจับชนกันท่านผู้ชมนะ ชนกันที่1นะผมก็เขียนไว้แล้วล่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับชนกันที่1 2 4 6 8 1 2 4 1 2 4 6 8ท่านผู้ชมทั้ง5สูตรนี้ชนกันที่1นะ1นะ2 2 4 4 6 6แล้วก็8เนี่ยครับ1 2 4 6 8ชนที่5ตัวท่านผู้ชม1 2 4 6 8 10ล่างเดินดีชน5สูตรชน1 2 4 6 8ชน3สูตรท่านผู้ชมก็5ตัวงวดนี้ผมบอกเลยมั่นใจปลอดภัยท่านผู้ชมอยู่ในนี้แหละ นะ ที่3สูตรเดิมของเราก็ชน4ก็อยู่ในนี้ เพื่อความปลอดภัยผมก็เลยใช้5สูตรชน1 2 4 6 8มีลุ้นนะงวดนี้ท่านผู้ชมนะครับมีลุ้นนะ1 2 4 6 8ตัดเลขดับนะเอาเลขดับมาตัดก็จะเหลือไม่กี่ตัวเองนะครับ ผมว่าน่าจะเหลือประมาณสัก อาจจะ1 ถึง 2ตัวเท่านั้นเองนะงวดนี้ท่านผู้ชมนะ10ล่างเดินดีชน5สูตรงวดนี้ชน1 2 4 6 8เอาดับมาตัดเหลือ1 ถึง 2ตัวเท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็เป็น ข้อมูลล่างนะครับประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ประเดิมคลิปแรกด้วย 10 ล่างเดินดีชน 5 สูตรนะครับ ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับก็นำไปเทียบกับสูตรของท่าน หรือสูตรอื่นๆที่ท่านมีนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับ FC ถูกเยอะเลยนะครับงวดนี้ท่านผู้ชมนะ ก็ เท่าที่ทราบนี่ก็ คนรอบข้างผมนี่ก็ เยอะเลยถูกเต็มๆเลยนะครับ ได้หลายตังค์อยู่นะท่านผู้ชมนะสำหรับงวดที่ผ่านมา 91 ตรงๆ งวดนี้มีสิทธิ์ลุ้นอีกอย่าลืมติดตามนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า หน่วยบนเดินดีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ